มันจะมีเทคนิคยังไงบ้างครับอาจารย์หรือเป็น mindset ก็ได้ครับที่จะทำให้เรานั้นมีตังค์ใช้ตลอดทั้งชีวิตเลย
ผมก็ยังใช้คำว่าความพอเพียงนะครับว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนไม่สามารถที่จะมีรายได้ที่สูงๆได้นะครับดังนั้นความพอเนี่ยว่าเราใช้จ่ายในระดับไหนเพราะว่าปัญหาที่ส่วนใหญ่ก็คือหาเงินมาก็คือเอามาเพื่อใช้จ่ายอย่างสมมุติว่าเราไปซื้อรถคันหนึ่งอย่างเงี้ยปกติถ้าเราจะต้องไปตอบความฝันเขาไปซื้อรถแพงๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ตามมาส่วนตัวก็จะไม่ได้ซื้อรถแพงนะฮะก็จะซื้อรถแบบที่พอใช้ได้เพราะค่าบำรุงรักษาก็ถูกสิ่งเหล่านี้ครับถ้าหากเรา balance ชีวิตได้อะ ก็คือเราไม่ได้อยากมีชีวิตเพื่อโอ้อวดเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตพอดีได้แต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่คนพอดีไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราอยากโอ้อวดชีวิตโอ้อวดไลฟ์สไตล์มากกว่าครับเราก็เห็นตัวอย่างคนชอบโอ้อวดชีวิตแล้วสุดท้ายเป็นยังไงเนี่ยเราก็เห็นกรณีตัวอย่างมาเยอะแยะมากมายครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้แล้วสุดท้ายพอถึงเวลาที่สังคมรู้หรือคนอื่นรู้เนี่ยมันก็จะเป็นมุมกลับทีนี้มันก็ไม่ง่ายละนะครับสู้แบบทำให้เราเห็นแบบชีวิตสไตล์แบบทั่วๆไปของเราอย่างเงี้ยจะดีกว่านี่สำหรับคนทั่วๆไปนะครับ
อืม ซึ่งส่วนใหญ่คนที่เขามีจริงๆเผลอๆจริงๆเขาไม่อวดซะด้วยซ้ำนะครับอาจารย์
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจ ด้วยปรัชญาของชายเดินดิน ที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้